โอเค
อย่าอย่าจับจับไก่ เออเอาเย็นๆไปเทิบออกนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แม่อ๋อยก็สิมารีวิวของที่ไปเที่ยวตลาดน้ำไทรน้อยมาเนาะจ้ะเนาะว่ามีอีหยังแหน่ ซึ่งไปซื้อกันมา มาเบิ่งกันเลยจ้ะว่าสิมีหยัง ได้หยังมาแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ ก็สิมี หมากกระทกลกจ้ะหมากกระทกลกหรือเสาวลักษณ์ เสาวรส ขออภัยจ้ะเสาวรสจ้ะแม่อ๋อยซื้อมาห้าสิบบาทจ้า ห้าสิบบาทเนาะ ก็สิมี ขนมวุ้นนี่ก็บ่อยากสิพากเลยกล่องละจักบาทนาง
สามสิบห้า
สามสิบห้าบาทน้องสาวเพิ่นซื้อ นี่ได้สาหร่ายสองห่อสองห่อห้าสิบ รสดั้งเดิมจากสาหร่าย ข้าวโพด จักบาทนั่ง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทยี่สิบห้า ต้มใหม่ๆนะจ๊ะนี่ยังห่อนอยู่เลย หมากฝรั่งจ้า ฝรั่งสวน ชาวบ้านเพิ่นเก็บมาขายจ้ะของชาวบ้าน ห้าสิบบาทจ้ะ กรอบซิมเบิ่งแล้วแซ่บ จ้ะ นี่เนาะ บักนาวจ้ะ สามถุงห้าสิบจ้ะพี่น้อง โอเคอยู่เพิ่นขายถุงละยี่สิบบาทจ้ะแต่ว่าสามถุงเพิ่นขายห้าสิบบาท ฝนกำลังมาจ้ะ แล้วก็หมดแล้วเนาะพี่น้องบ่มีหยังแล้วจ้ะหมดแล้วแล้วก็ นี่ก็เดินทางมาส่งน้องที่ปทุมแล้วแม่อ้อยก็สิกลับปากเกร็ดจ้ะ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังแล้วพี่น้อง สวัสดีเนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่อ้อยด้วยเด้อจ้าบ๊ายบาย